สำหรับ Tag ต่อไปนะคะ จะเป็น Tag ที่ใช้จัดการข้อความตามนี้เลยตัวแรกนะคะ Tag B ตัวหนา strong ตัวหนา แล้วก็เน้นข้อความสำคัญ Tag I นะคะ ตัวเอียง Tag em ตัวเอียง แต่เป็นการเน้นย้ำนะคะ Tag mark นะคะ เป็นไฮไลท์สีเหลือง Tag small ก็คือเป็นขนาดเล็ก Tag del เป็นการขีดฆ่าข้อความต้องการที่จะตัดข้อความ แล้วก็ Tag ins ก็เป็น Tag ขีดเส้นใต้ เป็นข้อความเพิ่ม แล้วก็ Tag sub sub จะเป็นตัวห้อย sup จะเป็นตัวยกนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ว่าโค้ดเขาเขียนกันยังไงนี่นะคะ จะให้เห็นตัวแรกนี่ก็คือตัว B นะคะทำให้เป็นตัวหนา ตัว I ตัวเอียงเนาะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกับรันโค้ดด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะให้เห็นเลยเดี๋ยวซูมให้เห็นชัดๆหน่อย ให้ดูนะคะ นี่ก็คือ ตัวอย่างให้เห็น ตัวแรกตัว B นะคะเนี่ยทำให้เป็นตัวหนา ตัว I นะคะทำให้เป็นตัวเอียง แล้วก็ em ก็คือเอียง แล้วก็มีการเน้นด้วยนะคะ แล้วก็ mark เนี่ยนะคะ เป็นตัวไฮไลท์ แล้วก็ small ก็คือตัวจะเล็กจะบาง แล้วก็ del ตัวนี้เนี่ยนะคะ ขีดฆ่า ก็คือเป็นการตัดข้อความทิ้ง แล้วก็ ins ขีดเส้นใต้ แล้วก็ตัวยก ตรงนี้เป็นตัวยกนะคะ ตัวยก sup แล้วก็ sub ตัวห้อย ตัวนี้ก็เป็นการจัดข้อความเนี่ยนะคะ ให้เห็นในเทคง่ายๆ ตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ แต่ว่าเราสามารถนำไปใช้เกี่ยวกับข้อความต่างๆได้เลย ขอบคุณค่ะ